เรื่องของงามยามคดีพิธีบูชา ปีพาจารับงานวันนี้เออเราเต็มองค์พักกันเด่น มาตาม เออ โอชวาเอ๋ยรับมา บารมี
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จะบรรพชาอุปสมบทคุณหนุ่ม ตอนเย็น
ก่อนขอพรพระบิดา ลงมาเปิดพิธี เริ่มงามยามดี ในวันนี้ลงมาเป็นประธานวัดสวนว่าโมกธรรมจัดงานบวงสรวงเจิญญาณสิกเนศองค์ดี วันนี้ มงคลมีประกาศดีและเป็นสีบูชา ลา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  ฮิลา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 
อ้าวใครจะร่วมบุญใครจะร่วมบุญก็ใส่ปัจจัยลงในผ้าไตรจีวร
ลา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  ลาลาภายสีอากาศเทวดาผู้มีใจ
เออใครจะร่วมบุญเอาปัจจัยเอาเงินใส่ลงในผ้าไตรจีวรจะได้ถวายอุปชาอาจารย์ห้าสิบร้อยหนึ่งก็ร่วมบุญบวชด้วยกัน บวชคุณหนุ่ม
ออกมาก่อนองค์พันธกุมารเสด็จมาเป็นประธานในวันนี้บูชาคำบวงสรวงสถิตทานเทวดา สถิตลงมาสถิตลงมาให้โปรดออกวิงวอนพระคเนศพ่อเอ๋ยมาชมเชยดังสถานมีองค์พานเทยาน
อ้าวได้มาหล่อองค์เทพได้มาทำคนให้เป็นพระเด้อ
หล่อเทพ
บวชคุณลูกบวชคุณลูกเดี๋ยวหมอกันมาก็จะเรียกขวัญนาคอีกหนึ่งเด้อ จ้าสาธุจ้า
โอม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 จงวิงวอนขอพรเทวาสิ่งคเนศสถิตลงมาและเทพตังบูชาเทพตังบูชาเทพตังบูชาเปิดบารมี วอนวอนวอนพระคเนศเสด็จลงเทียบประทับประจำกร ดังบุญญาราศีในบุญบารมีด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ ประสิทธิเท
พ่อบุญแก้เปลี่ยน สวัสดีสาธุบุญได้เด้อจากสุรินทร์คนรักคนใหญ่คนโตจากสุรินทร์ พี่น้องจากสุรินทร์ก็หลายสาธุจ้า
พระพระคเนศประทานพร ศรีกนปฏิเทวากองระปตยี ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมในบุญบารมีแห่งพระองค์ เสด็จลงเทียบประทับประจำกร ในองค์พระศรีกเนศายกนปฏิเทวากังระปตยีนโมนมหา โอม วกระตุนนโมนมหา โอม ยีกีสีกเนศายนมหา นอบน้อมอัญเชิญเสด็จลงด้วยโมริยากัมปะ ในวันนี้เป็นพิธีบวงสรวงเททอง ลูกเหมือนแห่งองค์พระศรีคเนศให้เสด็จลงมาเทียบประทับเป็นองค์เทวประธาน หนึ่งพระเศียร สี่พระกร หนึ่งงาข้าพระเจ้าจะขอยกพรในบุญบารมีแห่งพระองค์เสด็จลงเทียบประทับพิธี เจ้าค่ะ นาคจานาคนาคพระยานาค